สวัสดีครับ ผมนกครับจากร้าน ที เอส Big Bike วันนี้ขออนุญาตนำเสนอนะครับร้านใหม่ ผม ด้วยความเคารพอย่างสูงมือขวาของเฮียตี๋ นะครับ ขออนุญาตนำเสนอรถ โอ้โหมากมายมหาศาล นะครับ แต่ตอนนี้ผมขอบอกเลยว่าขายหมดแล้ว นะครับและกำลังรอเติมเต็มอยู่เพื่อให้ลูกค้านะครับพบกับรถทุกรุ่นของบิ๊กไบค์
โอ้โห
อันเป็นไง
วันนี้มาแบบว่า teaser หนังเลยนะ
teaser หนังเลยอลังการงานสร้าง
โอ้โห คุณนี่อลังการจริงนะ
ไม่ทัน
นี่ร้านใหม่
ร้านใหม่ร้านใหม่เราเลยร้านใหม่เลยโอ้โห
นี่คุณดูเนี่ย สุดซอยนะ
สุดซอยครับผม
สุดซอยนะ
สุดซอย
ไม่ใช่เล็กนะ
ไม่ใช่เล็กๆเพื่อเป็นการรองรับรถร้อยคัน
ร้อยคัน
ร้อยคันฝั่งนู้นอีกฝั่งนู้นอีกฝั่งนู้นต้องมีจอดอีก
อ๋อฝั่งนู้นมีอยู่นะ
ฝั่งนู้นมีจอดอีกมีอีก
อ่ะโอเควันนี้รีวิวนะ
ครับผม
อ้าวสวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้นะจากร้าน ที เอส Big Bike นะวันนี้รีวิวรถเข้าใหม่สองคันนะนี่มุมถ่ายรูปมุมใหม่เป็นไง
อืม
มุมถ่ายรูปมุมใหม่ นะ เขาว่าหายากเหลือเกินโครงแดง
ใช่เพราะว่าหายาก
นะ ราคาจากที่ผมขายแสนสามเก้าแสนสี่เก้า
อืม อืม
แต่งเต็มๆเลยแสนห้าเก้า
ใช่
ตอนนี้นะ
พุ่งไป
ในตลาดนะโดดไปนู่นแล้วแสนเจ็ดแสนแปด
อืมโอ้โห
อะไรจะปั่นเลยขนาดนั้น
ใช่พอๆกับไส้แตกเลย
ฮะ
โอ้โห
พวกเขาเรียกว่า เขาเรียกรถกระแสนิยม
ใช่รถกระแสนิยมครับ
รถกระแสนิยมในเมื่อมันหาไม่ได้แล้ว
อืม
ราคาก็ต้องสูงเสมอ
สูงเสมอ
นะอ่ะโอเค cbr หกห้าศูนย์ อ่ะ ซี บี นะ
ครับผม ซี บีก่อน
หกห้าศูนย์ เอฟ นะฮะปีสองพันสิบหก นะ ปีสองพันสิบหกโครงแดงนะสีโครงแดงยอดนิยมนะอีกหนึ่งคันนะครับ cb650 f LED ปีสองพันสิบแปด สีดำสภาพนี้เขาเรียกว่าป้ายแดงอีกแล้วหนู
ป้ายแดง
รอบที่แล้วเป็นไงคันนี้แล้ว แซด เก้าร้อย
แซกเก้าร้อย
สภาพป้ายแดงไมล์สองพันโล
โอ้โหป้ายแดงไม่สองพันแป๊บเดียว
ไม่ไม่ทันได้รีวิว
ไม่ทันได้รีวิว
ลูกค้ามาเอาคันนี้ครับ
เอาเลยเอาไปเลยจบเลย
โอ้โห พี่บ่าวจากภูเก็ต
จากภูเก็ต
นะ
โอ้
ไอดอลผมเลยนะ
ไอดอลเลย
โอ้โห
ลาย
หลาย
ลายยันหัว
นี่ของผมนี่มีแค่แขนแค่อะไรนะ
อ่า
ของพี่เบา
ยันหัวเลย
โอ้โหเต็มแน่น
เต็มแน่นเลยแน่นเอียด
นี่เขาเรียกว่า ของจริงรัก
ของจริงครับผม
ในการที่มีเรือนเรือนร่าง
ใช่
แฝงไปด้วยศิลปะ
ใช่
นะอ่ะโอเคนะโครงแดงคันนี้ติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับ
ติดจอเรียบร้อย
นะแต่ว่าขออนุญาตเอามาโชว์ให้ดูแล้วกันนะ
อ่ะ
ของแต่งก็ ถือว่าครบเครื่องนะไม่ว่าจะเป็นชิวหน้ากาดหม้อน้ำอกล่าง
ครบเครื่องจริง
crash bar นะท้ายสั้นกันดีดหลัง
ครับ
หรือแม้กระทั่งท่อแท้นะ
อ่ะเข้าแท้
อาคาโปวิก
อ่ะครับผมแบบ
เขาว่าท่อท่อแท้นี่เสียงนี่รีดออกมาหวานๆเลยนะ
แท้แท้ อืม
นะฮะเดี๋ยวให้ฟังเสียงนิดนึงแล้วกัน นะ
นี่ไหนเขาบอกหายากนะร้านเรายังหาได้เลยพี่ดูดิ
หายาก
เออ
หายากจริง
หายากเลย
โอ้โหอยู่ในห้องแล้วก็สนั่นหวั่นไหว
แก้วหูจะพัง
เฮียเอาบอกเอาอีกแล้ว
เฮียบอกอีกแล้ว
มึงเบิ้ลกันอีกแล้ว พวกลือนี่เสียงดังจริงๆเลยนะ
โอ้
เอาเรามันคนทำมาหากิน
ใช่คนมาหากินครับ
ใช่ไหม จะอยู่เงียบๆได้ไง
อืม
อยากอยู่เงียบรู้ไหมแนะนำอยู่ที่ไหน
อยู่บ้าน ไม่ได้ไปนู่นเลยอยู่วัดเลยเอาวัดก็ไม่เงียบอีกอ่ะ
อยู่ ไม่เงียบ
ไม่เงียบ
นี่ป่าช้า <laughs> นะ
อันนั้นปีหนึ่งถึงมีมีมีไม่เงียบรอบหนึ่ง
นะ
เวลาล้างล้างป่าช้า
โอ้โห อ่ะอีกคันนึงนะคันนี้ยังไม่ได้ขาย คันนี้ยังไม่ได้ขายนะ
ครับ
LED นะ CB หกห้าศูนย์ นะ F ปีสองพันสิบแปดสีดำนะตัว ถังนี่ดำด้าน ชิ้นสีนี่ดำด้านทุกชิ้นนะยกเว้นเขาเรียกว่า
ครับ
ครอบเฟรม
ก็
นะหรือว่าไอตัวอกกลางนั่นเอง
ใช่
นะเป็นสีเทา
เป็นสีเทา
สภาพรถโดยรวมถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคอท่อนี่ใสๆ
ไม่กิ๊บ
หม้อน้ำนี่ใสๆไม่มีรอยหินกระเด็นใส่นะอันนี้ที่เห็นในคุณต้องไปจัดการให้ผมใหม่เนี่ยรอยน้ำดีดตรงกลางเนี่ย
อ๋อ
นะคุณจัดการให้หมดนะ
ได้ได้ได้
นะใส่ใจละเอียดแล้วก็เอาแปรงสีฟันค่อยๆถูนะเวลาลูกค้ามาเจอจะได้ happy ใช่ไหม
อืม
เครื่องร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ล้มไม่ไม่ล้มไม่ชนนะ มาพร้อม slip-on ไทเทเนียมปลาย พี อาร์ ทู คาร์บอนเนี่ยโอ้โห เขาว่าปลายนี้นี่เสียงแน่นจริง
ใช่
นะไฟท้ายแต่ง นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
รู้ว่าว่ารถนางฟ้านี่คือรถอะไร
นะ
นางฟ้านี่คือรถใหม่น้อย
รถไม่น้อย
แล้วคันนี้วิ่งเท่าไหร่
อันนั้น โอ้โห เจ็ดพันอย่างนี้เรียกว่านางฟ้าไหมเนี่ย
ใช้เฉพาะวัน
นักขัตฤกษ์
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 เพราะว่าวันธรรมดาวันทำงานเนี่ยใช้รถยนต์
วันทำงาน ใช่ใช้รถยนต์
ใช้รถยนต์แต่พอวันหยุดปุ๊บขอขับบ้าง
ขับบ้าน
โชว์สาว
ไปตลาดสองโล
กลับมา
กลับ
รถกี่ปีนี่ปีสิบแปดสิบเก้า
ครับ
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สาม สองปีกว่า
สองปีกว่า
สองปีกว่าใช้ไป เจ็ดพัน โลโอ้โห
จะบอกไปตลาดสองโลแล้วก็กลับสองโลแล้วก็กลับไม่กล้าไปไกลกลัวไม่เยอะ
โอ้โห นะของแต่งก็ชิวหน้านะ ท่อกระจกปลายแฮนด์นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้กันนะ โอ้โหใสขนาดนี้ใสนะ
ใสนี่
ฟังเสียงเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ โอ้โหลั่นอ่ะ พอแล้วพอแล้ว
เฮีย
พอแล้ว
เฮียด่าแล้วที่ตะโกนมาแล้วไอ้ห่า
นะโอเคเอาเหลือคันเดียวตอนนี้ซี
เดี๋ยวคันเดียว
บี
อันนี้เลย
อ๋ออีกมีอีกคันหนึ่งมีอีกคันหนึ่ง
อ๋อมีคัน
มีคันสีเทาปีสิบเจ็ดคันนั้นเปิดถูกด้วยนะ
เปิดดูเหรอ
หนึ่งสี่เก้า
โอ้โหราคาโจรจัดอะ
หนึ่งสี่เก้าเดี๋ยวพาไปดูแป๊บนึงเอ้าคันนี้เปิดราคาโจได้เช่นเคยนะฮะปีสิบแปดไมล์ เจ็ดพัน โล นะ
ครับผม
หนึ่งแสน เจ็ดหมื่น สองพัน บาท
โอ้โหหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันบาท
จะเปิดหนึ่งหกเก้าก็ ขอสักหน่อยเถอะ
อืม
มาตึงเหลือเกิน
ขอนิดนึง
รถสภาพนี้เขาเรียกว่าซื้อสภาพมา
ใช่
ซื้อสภาพมา
ไปกิ๊กมา
นะหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท
ครับผม
นะออกรถ สามพัน ในกรณีเครดิตดี
ครับ
นะฮะอ่ะส่วนอีกคันนึงมามาดูมาดูมาดู
มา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 เดี๋ยวพาชมร้านเรา นี่เลยสุดลูกหูลูกตาเลยว่ะ
อ่านี่
นี่
นี่นี่นี่อีกคันหนึ่งนะ
นี่ สีเทาเนี่ย
นะสีเทา รถรถทำสีเทามา สภาพรถโดยรวมก็สมบูรณ์นะพร้อมใช้งาน Quick Shifter ก็มีนะล้อสีทอง นะกันล้มนะชิ้นงานคาร์บอน นะชิวหน้า นะท่อ เอส ซี
เดี๋ยวผมหากุญแจแป๊บหนึ่ง
โอ้ คุณขายรถเหมือนจับฉลากเลยนะ
อืมกุญแจเยอะอ่ะ อันน่ะเจอแหละ
เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ไมค์คันนี้ สองหมื่นสี่พัน
แล้วขายเท่าไหร่แสนสี่เก้า
แสนสี่เก้า
เอาขอฟังเสียงหน่อย
ไป
โอเคพอ
ไอเฮียด่าชิบหายแล้ว
ดุดุดันเล้าใจนะ
ครับผม
สำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อทักแชทโดยตรงนะ
ครับ
หาผมได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะเบอร์โทรศัพท์เบอร์
ศูนย์หกสองแปดสามห้าสองเจ็ดสี่สอง
นะผมพี่ตีจัดให้นะ
ครับ
รอรับสายท่านอยู่
ครับผม
นะตอนนี้ลูกค้าจาก YouTube เยอะมาก
ใช่ใช่
นะเมื่อวานก็มีท่านด็อกเตอร์นะ
อ่าท่านดอกเตอร์มาเลย
ท่าน ท่านด็อกเตอร์มา
นั่งเครื่องมาเลย
นั่งเครื่องมามาลงเครื่องสนามบินปุ๊บนั่งแท็กซี่มาหาเราเลย
มาหาเลยครับผม
บอกว่าขอเอาอย่างนี้แล้วกันเงินสดผมก็มี
อืม
นะผมมาจ่ายพอ
ครับ
แต่ผมไม่อยากดูใจเฮีย
อืม
ขอสองงวดได้ไหม ได้ดิ
<laughs> ได้
นะ
จัดไป
ท่านเอารถไปก่อนเลย
อืม
นะเล่มไปทีหลัง
ครับผม
จ่ายให้ครบก่อน นะฮะโอเคก็ขอบคุณท่านมากด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะสนใจก็รีบหน่อยแล้วกันนะ
<laughs> ครับ ครับผม
ซี บี เหลืออีกสองคัน
สองคัน ซี บี เหลือสองคันนะ
นะ แล้วก็ ซี บี อาร์ อยู่ไหน ซี บี อาร์
ซี บี อาร์ ซี บี อาร์อยู่
อ๋อซี บี อาร์ อยู่อยู่ข้างนู้นนะ ซี บี อาร์ ก็ยังอยู่นะคันหนึ่ง
ซี บี อาร์ ยังอยู่
นะท่อ Slip on Titanium นะ
ครับใช่
นะโอเคไปก่อนสวัสดีครับ